จะชี้เป้าขยบสกอร์กับแนวทางลูกหนังสุดไฉไลที่จะมีให้กันทุกค่ำคืนทางแอดตูน33 ชมรมจ่าแตงนะครับค่ำคืนนี้ก็ยังพอมีฟุตบอลให้เลือกชมรับเชียร์เช่นเคยนะครับแม้ว่าจะน้อยก็ตามแต่พวกเราก็ยังคัดสรรมาให้เหมือนเดิมนะครับไปเริ่มต้นกันที่ศึกซุปเปอร์เลทานนะครับผมก็เป็นเกมเพลย์ออฟนะครับผมเพื่อที่จะหาทีมขึ้นชั้นตกชั้นนั่นเองนะครับจากทีมระดับในดิวิชั่น2นะครับแล้วก็กับทีมระดับดิวิชั่น3นะครับไปกันที่คู่ของฮัมมาบี้ TFT นะ TFF นะครับพบกับโอเลโบครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นผู้มาเยือนอย่างโอเลโบนั้นที่เสมอเสียหายนะครับฮัมมาบี้ TFF นะครับผมก็เป็นทีมจากโซนเหนือขอครับเป็นทีมจากโซนเหนือนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับผลงานก่อนหน้านั้นก็ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆนะครับชนะถึง4เกมด้วยกันแล้วก็เสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับลงสนามเกมนัดล่าสุดนะครับผมก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะคาวสตาร์มา2-1นะครับโดยที่ทางฝั่งของฮัมมาบี้ TFF นั้นก็เป็นรองจบด้วยการเป็นอันดับที่2นะครับผมของดิวิชั่น3ในโซนฝั่งเหนือนั่นเองนะครับผมโดยที่พวกเขาก็เก็บได้64คะแนนด้วยกันน่าเสียดายมากๆนะครับที่ไม่สามารถขึ้นชั้นอัตโนมัติไปยังศึกซุปเปอร์เลทานได้สำเร็จนั่นเองนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับผมอย่างโอเลโบ5เกมหลังสุดในดิวิชั่น2นะครับผมก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงท้ายซีซั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะ2เสมอ1แพ้ไป2เกมด้วยกันนะครับลงสนามเกมนัดสุดท้ายนะครับผมก็บุกไปเสมอกับเทเลบอกมา1-1นะครับโดยที่พวกเขานั้นก็โชคดีมากๆนะครับด้วยการจบอันดับที่14ของตารางคะแนนนะครับผมมี22คะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่ายังพอมีโอกาสลุ้นนะครับผมในเกมเพลย์ออฟนัดนี้เพื่อที่จะอยู่รอดต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของโอเลโบในเฮดเนี่ยของ head to head คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าคู่นี้ค่อนข้างสูสีมากๆแม้ว่าเรื่องของเกรดฟุตบอลนั้นผู้เยือนจะดูดีกว่าก็ตามแต่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าฮัมมาบี้ TFF นั้นพวกเขาก่อนที่จะมาเจอกับโอเลโบนั้นก็ดูจะทำผลงานได้อย่างน่าสนใจแล้วก็วันนี้เล่นในบ้านกลุ่มความได้เปรียบในเกมนัดแรกด้วยครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ฮัมมาบี้ TFF ครับคิดว่ามีโอกาสที่จะเปิดบ้านไม่แพ้สูงมากๆเลยครับไปกันที่อีกคู่หนึ่งนะครับผมเป็นคู่ของนอร์บี้พบกับอักซิเทนนะครับผมก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นอักซิเทนผู้มาเยือนที่เสมอเสียหายนะครับนอร์บี้นะครับผมที่ก็เป็นทีมจากดิวิชั่น3ในโซนฝั่งใต้นะครับ5เกมหลังสุดในลีกนะครับในช่วงท้ายซีซั่นผลงานก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆนะครับชนะถึง4เกมด้วยกันแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับลง3เกมนัดสุดท้ายนะครับก็บุกไปเสมอกับทอฮาเทนมานะครับ3-2 โดยที่ทางฝั่งของนอร์บี้นะครับพวกเขาก็จบเป็นรองจ่าฝูงนะครับผมมี63คะแนนด้วยกันก็ทำคะแนนตามหลังนะครับทีมจ่าฝูงอยู่เพียงแค่3คะแนนเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าเสียดายมากๆที่ไม่สามารถขึ้นชั้นอัตโนมัติได้นั่นเองครับส่วนผู้มาเยือนอย่างอาร์ซิเทนนะครับผมก็เป็นทีมจากดิวิชั่น2หรือว่าซูเปอร์เลทานนั่นเองนะครับ5เกมสุดท้ายนะครับผมในลีกเนี่ยก็ต้องบอกว่า ผลงานย่ำแย่มากๆนะครับชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมด้วยกัน โดยที่เป็นการแพ้มา 3 เกมรวดนะครับลง 3 เกมนัดสุดท้ายนะครับผมก็เปิดบ้านพ่ายแพ้ต่ออูเมีย FC ไป 1-4 ครับโดยที่พวกเขาก็จบด้วยการเป็นอันดับที่ 13 ของตารางคะแนนนะครับมี 30 คะแนนด้วยกัน ก็ต้องบอกว่าผลงานภาพรวมนั้นโอ้โหก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเท่าไหร่นะครับสำหรับทางฝั่งของอาซิเทนผู้มาเยือนในเกมนี้ครับในแง่ของ head to head คู่นี้นะครับผมก็เป็นอาซิเทนที่ดูดีกว่านะครับชนะ 2 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุด โดยที่ทางฝั่งของนอร์บี้นั้นชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับคู่นี้ก็เจอกันครั้งสุดท้ายก็เมื่อฤดูกาล 2022 นะครับผมก็เป็นทางฝั่งของอาซิเทนที่สามารถบุกไปเอาชนะได้ ส่วนเกมในบ้านของอาซิเทนก็เสมอกันไป 1-1 นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าคู่นี้ก็ค่อนข้างจะออกสูสีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าว่าต้องบอกว่านอร์บี้แม้ว่าผลงานจะดูดีกว่าก็ตามแต่เชื่อว่าทางฝั่งของอาซิเทนนั้น พวกเขาก็มีดีพอที่จะบุกไปชนะในเกมนัดแรกได้นะครับดังนั้นคู่นี้เฉียบไปที่อาซิเทนครับคิดว่ามีดีที่จะบุกไปเอาชนะได้ในเกมค่ำคืนนี้ครับไปกันที่ศึกดิวิชั่น1นะครับผมของ เดนมาร์กนะครับผมเป็นคู่ของโฮโบรพบกับทางฮาวิโดฟนะครับผมก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นผู้มาเยือนอย่างฮาวิโดฟที่เสมอเสียหายนะครับเจ้าถิ่นนะครับโฮโบร5เกมหลังสุดในทุกรายการผลงานช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง3เกมด้วยกันนะครับลง3เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านนะครับผมเอาชนะ อาอุสมานะครับ2-0 โดยณขณะนี้นะครับทางฝั่งของโฮโบรนั้นก็เป็น รองบ๊วยอยู่นะครับอยู่อันดับที่ 11 ของตารางคะแนนนะครับถือว่าผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่เก็บได้เพียงแค่ 15 คะแนนเท่านั้นเองจากการลงสนาม 16 นัดนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับผมอย่างฮาวิโดฟนะครับ5เกมหลังสุดในลีกผลงานช่วงนี้ก็จะหนักไปทางเสมอนะครับไม่แพ้ใครเลยชนะ 1 แล้วก็เสมอถึง 4 เกมด้วยกันครับลงสนามเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับอัลบอกมา2-2 โดยที่ทางฝั่งของ ขอไปครับของทางฝั่งของผู้มาเยือนนะครับผมอย่างฮาวิโดฟนะครับณขณะนี้ก็อยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนนนะครับผมมี 26 คะแนนด้วยกันนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานนั้นค่อนข้างดีกว่าลาวฟ้ากับเหวเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับในแง่ของ head to head คู่นี้นะครับก็เป็นฮาวิโดฟที่ดีกว่าชนะ 2 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดโดยที่โฮโบรนั้นไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าคู่นี้นะครับก็เป็นโฮโบร ฮาวิโดฟนะครับที่ดูดีกว่าอย่างแน่นอนแต่ในแง่ของ head to head ก็น่าสนใจตรงที่ว่าเกมที่ฮาวิโดฟเอาชนะได้เนี่ยก็จะเป็นเกมในบ้านทั้งสิ้นเลยนั่นเองนะครับการบุกไปเยือนของพวกเขานั้นก็มักจะเก็บผลการแข่งขันไม่ค่อยได้แต่เกมนัดนี้คิดว่าน่าจะแตกต่างออกไปแม้ว่าทางฝั่งของโฮโบรในเกมนัดล่าสุดอาจจะชนะคู่แข่งได้นะครับแต่เกมนี้น่าจะเสร็จทางฝั่งของฮาวิโดฟครับเฉียบไปที่ฮาวิโดฟได้เลยครับ3ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบเลยนะครับก็มีฮามาบี้ TFF ครับมีอักซิเทนและก็ฮาวิโดฟครับขอบคุณทุกการติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก sub ทุกช่องทางออนไลน์ของ Toon United นะครับแล้วก็ฝากที่ชมรมจ่าแตง @ตูน33ด้วยนะครับบอกเลยว่ากลุ่มของพวกเรานั้นมีทั้งแนวทางลูกหนังสุดไฉไล ที่จะมีให้กันทั้งวี่ทั้งวันครับนานาทัศนะก็มาจากผมเองจ่าแตงยังไงก็ฝากกันด้วยที่ชมรมจ่าแตงแอดตูน33ครับ